นางสาวสุวิริพรชาวอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาได้แสดงเอกสารใบแจ้งความพร้อมด้วยเอกสารทางการแพทย์รักษาดวงตากรณีลูกชายวัย9ขวบชั้นประถมศึกษาปีที่3ถูกเพื่อนร่วมชั้นเรียนใช้ดินสอแทงเข้าที่ดวงตาข้างซ้ายจนอยู่ในสภาพบอดมองไม่ชัดซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่22สิงหาคมเมื่อปีที่แล้วผ่านไปนานกว่า6เดือนยังไม่มีการเยียวยาจากโรงเรียนและผู้ปกครองกลัวว่าเรื่องนี้จะไม่ได้รับความเป็นธรรมด้านแม่ของเด็กชายวัย9ขวบเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกว่า6เดือนแล้วขณะเด็กกำลังเรียนอยู่กับเพื่อนๆในห้องเรียนช่วงเวลาประมาณบ่าย2โมงคุณครูประจำชั้นได้ปล่อยให้นักเรียนอยู่กันตามลำพังและลูกชายถูกเพื่อนในชั้นเรียนใช้เข่าแทงกลางหลังจนล้มลงก่อนเพื่อนอีกคนใช้ดินสอแบบเปลี่ยนไส้แทงเข้าที่ดวงตาข้างซ้ายจนได้รับบาดเจ็บและร้องด้วยอาการเจ็บปวดโดยหลังเกิดเหตุครูในโรงเรียนไม่มีการโทรศัพท์แจ้งรถพยาบาลหรือพาลูกชายไปรักษาที่โรงพยาบาลแต่อย่างใดกระทั่งถึงเวลาเลิกเรียนผู้ปกครองมารับกลับบ้านจึงพาไปรักษาที่โรงพยาบาลประทายก่อนถูกส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชสีมาขณะที่แพทย์แจ้งว่าดวงตาข้างซ้ายมองไม่เห็นต้องทำการผ่าตัดแต่ไม่ยืนยันว่าจะกลับมามองเห็นได้เหมือนเดิมหรือไม่หลังการรักษาผ่านมากว่า6เดือนดวงตาของลูกชายไม่สามารถมองเห็นได้เหมือนเดิมจึงต้องทำการย้ายโรงเรียนเพราะไม่มั่นใจในความปลอดภัยของโรงเรียนหลังเกิดเหตุการณ์ผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมคณะครูและผู้ปกครองคู่กรณีนำเงิน 70,000 กว่าบาทช่วยเป็นค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นพร้อมยื่นข้อเสนอให้เงินเยียวยา 100,000 บาทแต่ตนเองเห็นว่าจากการคุยและการเยียวยาลูกชายต้องมาสูญเสียดวงตาเสียอนาคตจึงขอเรียกร้องเงินเยียวยา3ล้านบาทแต่ทางโรงเรียนและผู้ปกครองคู่กรณีไม่สามารถรับข้อเสนอได้และอ้างว่าเกิดจากอุบัติเหตุด้านผู้ปกครองของเด็กชายคู่กรณีที่เอาดินสอแทงตาเพื่อนเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุเพื่อนในชั้นเรียน 8-9 คนเล่นหยอกล้อกันและทำให้มีการบาดเจ็บที่ดวงตาไม่ได้มีเจตนาทำร้ายแต่อย่างใดและน่าจะเกิดจากอุบัติเหตุมากกว่าและรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งในตอนแรกผู้ปกครองเด็กผู้บาดเจ็บได้เรียกร้องเงินเยียวยา 14 ล้านบาทให้ทางตนเองและทางโรงเรียนจ่ายคนละครึ่งเป็นฝ่ายละ 7 ล้านบาทจากนั้นมีการเจรจาจึงยอมลดลงมาเหลือ 12 ล้านบาทซึ่งถือว่าเป็นจำนวนเงินที่สูงมากและไม่รู้จะไปหาเงินมาจากที่ไหนเนื่องจากครอบครัวมีฐานะยากจนหาเช้ากินค่ำสุดท้ายพูดคุยตกลงกันไม่ได้และเพิ่งมารู้ทีหลังว่าสุดท้ายเหลือแค่ 3 ล้านบาทแต่ยังสูงอยู่ดีไม่สามารถหาเงินมาใช้จ่ายได้ซึ่งก็อาจจะต้องปล่อยให้เป็นคดีความในชั้นศาลพิจารณาต่อไป ข่าวสารสำคัญครบทุกประเด็นติดตามได้ใน Dailynews Today ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16 น.ทาง Dailynews Online